พิมมี่เล่าประวัติศาสตร์ต่อไปนะคะ เพราะว่าเคยเล่าไว้นิดนึง ก็มีเยอะมากนะคะ หลายเรื่อง แต่อันนี้เกี่ยวกับกษัตริย์อดีตชาตินะคะ ก็ตอนนี้ก็แกะสลักออกมาจากในภาพเปล่าๆ นี่แหละค่ะ เพราะว่าหมู่นี้จะเป็นกษัตริย์สมัยอดีตของพิมมี่นะคะ ตอนนี้พิมมี่ก็เปิดจิตแล้ว ทุกท่านที่คนไทยอยู่ที่นี่เขาคิดว่าเขาทำได้เพราะสิ่งของที่เขาเอามามนต์ดำนะคะ สายมนต์นะคะ ก็มาทำร้ายพิมมี่นะคะ แต่ทุกวันนี้ทรมานมากนะคะ เขาแยกทั้งผัวทั้งเมียอยู่คนละที่นะคะ ตอนนี้ผัวของเราก็สามีฝรั่งที่นี่นะคะ ก็เห็นเราไปเที่ยวบ่อย เขาก็อิจฉา แล้วพอเขาก็อยากได้เงินจากสามีของเรา 200,000 นะคะ ที่ได้ยินนะคะ แล้วตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ เพราะเขาก็มีสาย 10-20 สายนะคะ ต่อกัน แล้วก็มาทำร้ายพิมมี่กับสามีของเรานะคะ แต่พิมมี่นี่ถูกคุมมาจากบ้าน แล้วก็มาลงที่โรงพยาบาลนะคะ หาว่าเราบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเปิดจิตเขาก็รู้นะคะ เมื่อ 7 ปีที่แล้วเราก็เปิดจิตอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้เล่าถึงอะไรนะคะ แต่ตอนนี้จะเล่าให้ทั่วโลกฟังนะคะ ว่าพิมมี่ไม่ได้บ้า แล้วก็คนที่ทำสายมนต์ดำนั่นแหละนะคะ บ้า อันนี้แกะออกมา กระดาษเปล่าๆ นะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สัมภเวสีพวกนี้นะคะ ก็ลูกหลานของเขาแหละนะคะ ที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็ทำร้ายฝรั่ง แล้วก็ทำร้ายคนไทยด้วยกันนะคะ นี่แกะสลักออกมาได้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ต่อไปนี้พิมมี่ก็เล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับกระดาษเปล่าๆ แบบนี้แหละนะคะ แล้วก็แกะออกมาทุกหัวนะคะ อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ทุกชาติทุกภพนะคะ แต่ท่านนี้ก็เป็นพญานาคนะคะ ก็ท่านก็เป็นกษัตริย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ระลึกได้ทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ถึงจะบอกได้นะคะ ถ้าระลึกไม่ได้ทุกอย่างก็จะเล่าต่อให้ชาวโลกไม่ได้นะคะ ตอนนี้จะเล่าให้ฟังนะคะ นี่แหละนะคะ หัวทุกหัวนะคะ ก็อยากได้ท่าน กลางๆ ที่เป็นเกาะกันอยู่ก็คือของท่านนะคะ เขาได้เจอเมียแท้ของเขานะคะ ในอดีตนะคะ อันนี้ห้องนี้ก็จะเป็นห้องของท่านในอดีตนะคะ ก็เขาก็ย้ายมาย้ายไป ย้ายมาย้ายไปอยู่แถวนี้นะคะ ก็ต้นไม้แถวนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ อันนี้อยู่ข้างในนะคะ อันนี้โลโก้ของเขานะคะ นี่ค่ะ รอบๆ ข้างในในห้องนะคะ อันนี้ห้องของนายท่านนะคะ สมัยก่อนนะคะ เป็นกษัตริย์นะคะ ห้องของเขาก็ใหญ่มากนะคะ ก็อยู่ๆ ก็ได้เข้ามาคุมอยู่ที่นี่นะคะ เหมือนกับติดคุกนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋ารูปแบบนี้นะคะ ก็ 15 ยูโรค่ะ คนที่สายมนต์สายดำเขาก็ตามหากระเป๋ารูปนี้นะคะ 15 ยูโรไปซื้อได้นะคะ ตลาดนัดนะคะ 15 ยูโรนะคะ สวยมาก อันนี้รอบๆ ข้างนอก วังสมัยก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เป็นโรงพยาบาลที่นี่แล้วนะคะ ก็ท่านก็ย้อนกลับมาเกิดที่นี่ ย้อนไปย้อนมานะคะ ท่านก็ถูกมัดด้วยไสยศาสตร์นะคะ ตอนนี้คนไทยเขานิยมไสยศาสตร์ก็ผูกมัดกับฝรั่งนะคะ ฝรั่งทรมานมากนะคะ ของอะไรที่พวกเขาเอามาก็ของเขมร ของนู่นของนี่มาผสมภาษาหลายภาษานะคะ ก็ไปทำร้ายคนอื่นนะคะ อยากได้เงินนะคะ ไม่อยากทำงานนะคะ มาแล้วไม่อยากทำงานก็คือแบบทำของใส่ให้คนนู้นทีคนนี้ทีความสะใจนะคะ อันนี้ก็จะนั่งกวาดสิ่งชั่วร้ายออกนะคะ ก็ถ้าไม่กวาดออกก็อยู่ไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าปวดหัวแล้วก็มึนมากเลยนะคะ มีคนทำใส่ของอยู่ได้ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วนะคะ เพราะว่าคนไทยเท่านั้นนะคะ คนไทยเมืองมาเอามาจากเมืองไทยนะคะ เขาไม่ยอมเอากลับไปนะคะ เอามาแล้วก็ไม่ให้เขากินนะคะ ก็ถ้าเกิดให้กินก็คือต้องทำงานให้เขานะคะ คนไทยเหล่านี้บาปหนานะคะ ทำได้นะคะ ตอนนี้อยู่ทั่วโลกนะคะ ที่เมืองไทยที่นี่นะคะ จากเมืองไทยส่งมาค่ะ เขาก็รับนะคะ พวกนี้รับ คนที่ไม่รับเขาก็หลุดพ้นไปนะคะ บางคนเขาก็ชวนกันนะคะ มีของพวกนี้ เด็กน้อยค่ะ ที่เขาเอามาไปจับที่โรงพยาบาล ที่จิตแบบไม่ดีหรือคนบ้าอะไรพวกนี้ พวกเขาจับไปนะคะ จับไปเสร็จแล้วก็เขาก็ไปทำของใส่นะคะ ทำของใส่กับคนนู้นทีคนนี้ทีนะคะ ก็อยากได้เงินของคนอื่น คนที่แบบมีตังค์ คนที่มีเงิน มีอันกินนะคะ พวกนี้นะคะ แต่เขาก็จะ ไอ้พวกที่ทำของใส่นี่ก็เป็นผู้หญิงคนไทยเท่านั้นนะคะ คนไทยแล้วก็ผู้ชายนะคะ อยู่ทุกที่นะคะ คนที่ช่วยก็คือรัชกาลที่ 8 นะคะ แล้วก็ที่ 7 แล้วก็ที่ 5 นะคะ ไอ้พวกนี้เขาเอามาค่ะ เขาเอามาตั้งไว้ คาถาอะไรก็ไม่รู้นะคะ ได้ยินนะคะ ที่เขาพูด หาเงินค่ะ กวาดเงินกวาดทองอะไรพวกนี้นะคะ กษัตริย์พวกนี้ก็น่าสงสารนะคะ คนไทยมาทำร้ายจนเกือบไม่เหลือแล้วนะคะ ให้มาทำงาน แม้แต่พ่อแม่เขาก็ให้มาทำงานนะคะ แล้วก็ลูกของเขาด้วยนะคะ ตายไปแล้วก็ไม่มีความสุขนะคะ พวกนี้ ลูกหลานๆ ของเขาเอามาใส่ของให้คนอื่นนะคะ เขาก็จำเป็นต้องไปนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ กวาดออกให้หมดวันนี้